สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์ในวันนี้แล้วนะครับ ก็ตามเวลานัดเลยนะครับ 3 ทุ่ม เป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับดรโอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เข้ามาชม ต่อเนื่องเลยครับ ต้องขอบคุณพี่โอมากๆนะครับ ต้องขอแนะนำก่อนนะครับ บริษัทที่ผมกำลังแนะนำนะครับ ที่จะให้รายได้ทุกเดือนที่เปรียบเสมือนบำนาญนี้นะครับ ชื่อว่าบริษัท อินดีมกรุ๊ปนะครับ โดยเจ้าของ หรือประธานบริษัทของเรานะครับ ก็คือคุณก้องอัครรัตน์นิติพลนะครับ เป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านด้วยนะครับ ผมเอ่ยรายการนี้เพราะว่าเป็นรายการที่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคน อาจจะเคยได้รับชมนะครับ หรือติดตามอยู่ทุกวันนี้ นี่คือหลักฐานหนึ่งนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า บริษัทอินดีมได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ได้รับการรับรองจากทางสคบเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ตำแหน่งที่เรียกว่าซิลเวอร์ครับ ตำแหน่งนี้แหละครับ ที่ผมกำลังจะ ถ่ายทอดแล้วก็แบ่งปันหรือว่านำส่งต่อให้กับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับ ตำแหน่งซิลเวอร์นี้จะเป็นตำแหน่งที่ เรา เมื่อทำคุณสมบัติเป็นซิลเวอร์ได้แล้ว จะรับรายได้ไปทุกเดือนที่เรียกว่าเปรียบเสมือนเงินบำนาญเลยนะครับ แล้วมันดีตรงที่ว่าสามารถส่งต่อให้ลูกหลานเราได้อีก นี่คือข้อดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ารายได้แบบนี้ มันสามารถจะทำให้เราเนี่ย คลายกังวลได้ในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเราจากไปแล้ว ลูกหลานเราจะอยู่ยังไง จะมีรายได้ จุนเจือตัวเองและครอบครัวที่เขาจะสร้างใหม่ได้ไหม นี่คือมรดกชิ้นหนึ่งครับที่เราจะมอบให้กับลูกหลานเราได้นะครับ มันเกิดขึ้นแล้วครับที่บริษัทที่ชื่อว่า อินดีมกรุ๊ป ตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าพูดถึงเงินบำนาญ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงไม่นึกถึงอาชีพอื่นแน่นอนครับ อาชีพนี้แหละครับ ข้าราชการครับ จะได้รับเงินบำนาญก็ต่อเมื่อเขาเกษียณนะครับ หรือว่าลาออกแล้วถึงเกณฑ์ที่จะได้รับเงินบำนาญนะครับ ซึ่งต้องใช้อายุงานก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ตำแหน่งซิลเวอร์นี้ ใช้เวลาไม่นานครับ เพียงแค่เราทำคุณสมบัติเพื่อรับตำแหน่งซิลเวอร์นี้ ได้เมื่อไหร่ อาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะ อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง แล้วแต่นะครับ ตามที่เราสามารถจะทำได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปรับรายได้ทุกเดือนที่เปรียบเสมือนบำนาญเลยนะครับ ความพิเศษมันอยู่ใน สิทธิประโยชน์มากมายนะครับ3ลำดับแรกเนี่ยเป็นส่วนที่เราจะได้รับรายได้จาก3เว็บไซต์นะครับในทุกๆเดือนเป็นส่วนแบ่งจากยอดขายของ3เว็บไซต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดในลำดับถัดไปนะครับ แล้วก็มีอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะถ้าสามารถทำคุณสมบัติเป็นซิลเวอร์ได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็คือเดือนนี้นะครับจะได้รับรายได้เพิ่มอีก20ชั้นนะครับสำหรับการซื้อซ้ำของสมาชิกใต้องค์กรเรานะครับ เรามาดูกันครับว่าสิทธิประโยชน์ของตำแหน่งซิลเวอร์ที่บอกว่าดีนักดีหนาเนี่ยและจะได้รายได้ไปทุกเดือนที่เปรียบเสมือนบำนาญเนี่ย มาจากไหนมาดูกันนะครับ อันดับแรกครับมาจากส่วนแบ่งจากยอดขายนะครับอันนี้เป็นกรณีที่ทำ ในเรื่องของธุรกิจหลักของอินดีมด้วยนะครับก็จะมีรายได้ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนนะครับหรือส่วนแบ่งจากยอดขายก็จะได้รับจากส่วนนี้นะครับในธุรกิจหลักอินดีมนะครับ ถัดมาครับ เว็บพันล้านนะครับเว็บพันล้านนี้จะเป็นที่รวมของร้านค้าออนไลน์ชั้นนำชื่อดังนะครับมากมายนะครับในเฟสแรกจะมีอยู่ประมาณกว่า70ล้านค้านะครับ ชั้นนำชื่อดังยังไงครับ ผมจะเอ่ยชื่อนะครับอย่างเช่น Lazada นะครับ Big C ออนไลน์เซ็นทรัลออนไลน์นะครับหรือจะเป็น Adidas นะครับหรือจะเป็น ร้านหนังสือนะครับอย่าง C1 Book C1 Asia Bookstore หรือจะเป็น Power Buy Top Supermarket มากมายนะครับจะเรียกว่ามีร้านค้าออนไลน์ดังๆอีกมากมายเนี่ยทยอยเข้ามานะครับซึ่ง Silver จะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายทั้งเว็บไซต์เลยนะครับไม่ใช่เฉพาะร้านค้าออนไลน์ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ จะได้รับส่วนแบ่งจาก ทุกๆร้านค้านะครับที่อยู่ในเว็บพันล้านนี้นะครับโดยจะมีการแบ่ง ส่วนแบ่งจากยอดขายออกมานะครับ 3% นะครับ กันให้กับ ตำแหน่งซิลเวอร์นะครับโดยซิลเวอร์ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อสินค้านะครับในเว็บพันล้านก็ได้นะครับหรือจะซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าการซื้อสินค้ามันเป็นปกติเป็นเรื่องปกติของ เราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยครับโดยเฉพาะการไปซื้อสินค้า ต่างๆนะครับที่จะต้องใช้อยู่ในทุกวันเนี่ยไม่ว่าจะซื้อจากทาง Big C ซื้อจากเซ็นทรัลหรือจะซื้อใน Power Buy อะไรก็ตามนะครับ ก็ เป็น ส่วนลด ให้กับ สมาชิกที่ไปซื้อแล้วยังได้ cashback คืนเข้าบัญชีอีกนะครับนี่คือข้อดีนะครับที่เราใช้ เรียกว่า ประตูทางเข้าของเว็บพันล้านนะครับเพื่อ ไปสู่ร้านค้าออนไลน์ที่เราซื้ออยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ แต่ซิลเวอร์นะครับคือความพิเศษที่ผมบอกครับจะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขาย ทั้งเว็บไซต์เลยนะครับ ในทุกๆเดือนนะครับ กันมาให้กับ สมาชิกที่สามารถขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่าซิลเวอร์ได้นะครับ ถัดมาครับเขาเรียกว่าเว็บถูกดีนะครับเว็บนี้จะเป็นที่รวมของร้านค้าทั่วไปเลยนะครับ จะเป็นร้านอาหารร้านขาย สินค้าอะไรก็ได้นะครับที่เรียกว่าเข้าเกณฑ์ที่บริษัทอินดีมกำหนดนะครับอย่างเช่น ร้านขายอาหารร้านขายสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ โดยสมาชิกอินดีมเนี่ยจะเป็นผู้แนะนำร้านค้าเหล่านั้นเนี่ยเข้ามายังเว็บถูกดีนะครับ เมื่อร้านค้านั้นได้รับการอนุมัติจากทางบริษัทอินดีมเนี่ยให้ เข้ามายัง เว็บถูกดีได้เนี่ย สมาชิกอินดีมที่แนะนำร้านค้านั้นเข้ามา จะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขาย จากร้านค้าที่เขาแนะนำเนี่ย ทุกๆเดือนนะครับ แต่ความพิเศษตกไปอยู่กับซิลเวอร์ครับ เพราะว่าซิลเวอร์จะได้รับส่วนแบ่งจากร้านค้าทุกๆร้านค้าเลยนะครับที่อยู่ในเว็บถูกดีเพื่อนๆลองนึกดูอย่างนี้นะครับถ้าวันหนึ่ง เว็บถูกดีนี้มีร้านค้าเข้ามาร่วมอยู่เป็นจำนวนสัก 100,000 ร้านค้า ยอดขายทั้งหมด ที่อยู่ในเว็บถูกดีนะครับ จะถูกกันออกมาให้กับตำแหน่งซิลเวอร์ครับ เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะครับเพราะว่าสมาชิกปกติ จะได้รับส่วนแบ่งเฉพาะร้านค้าที่เขาแนะนำ ในขณะที่ซิลเวอร์จะได้รับส่วนแบ่งจาก ทุกๆร้านค้าเลยนะครับที่อยู่ในเว็บถูกดีโดยที่ซิลเวอร์ อาจจะไม่แนะนำร้านค้าก็ได้นะครับ ไม่แนะนำร้านค้าก็ได้รับ ส่วนแบ่งจากยอดขายทุกๆร้านค้าไปทุกเดือนเลยนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับที่ผม อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับเพราะว่า ความพิเศษของ Silver เนี่ยมีมากเลยนะครับ เว็บถัดไปครับเขาเรียกว่าเว็บ Skill Up Demi นะครับโดยเว็บนี้จะเป็นเว็บที่รวบรวมเอา เรียกว่าคอร์สออนไลน์ต่างๆนะครับที่ ได้มีสมาชิกเนี่ยนำมาวาง ขายคอร์สไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์ส สอนโยคะนะครับสอนทำอาหารสอน ภาษาหรืออะไรก็ได้ครับที่เป็นที่น่าสนใจให้กับสมาชิกแล้ว สนใจมาซื้อคอร์สนะครับ มาเรียนรู้ สมาชิกที่มาวางคอร์สจะได้ ส่วนแบ่งนะครับหรือเรียกว่าขายคอร์สได้ก็มีรายได้จากการวางคอร์สขายนี่แหละครับฉะนั้น นี่คือรายได้อีกช่องทางหนึ่งของสมาชิกอินดีมนะครับแต่ ซิลเวอร์ ผมบอกแล้วครับว่าซิลเวอร์พิเศษมากๆนะครับซิลเวอร์ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องมาวางคอร์สออนไลน์แล้วถึงจะรับรายได้นะครับ ซิลเวอร์คือ ความพิเศษเหนือพิเศษครับเพราะว่า ไม่ต้องมาวางคอร์สก็จะรับรายได้นะครับแล้วรายได้นี้จะเกิดจาก ทั้งเว็บไซต์เลยนะครับไม่ว่าจะมีสัก 10,000 คอร์ส 50,000 คอร์ส ทุกๆคอร์สจะถูก เรียกว่าแบ่งกำไรออกมานะครับ จ่ายให้กับซิลเวอร์ทุกเดือนเลยนะครับเห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับว่าซิลเวอร์พิเศษแน่นอนครับ รับรายได้จากส่วนแบ่งยอดขาย ทั้ง 3 เว็บไซต์เลยนะครับ นี่คือความพิเศษนะครับแล้ว Skill Up Demi นี้จะเป็นเว็บน้องใหม่นะครับกำลังเรียกว่าก่อร่างสร้างตัว อีกไม่นานก็จะเปิดเป็นอย่างทางการนะครับ ส่วนเว็บไซต์อื่นนี่เปิด ทำการเรียบร้อยนะครับสามารถใช้บริการแล้วก็ไป เพิ่มรายได้จาก เว็บไซต์ทั้งสองนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ Skill Up Demi ก็กำลังจะเปิดตัวนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไว้นะครับว่า มีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่ารับจำกัดนะครับเพียง 15,000 รหัสซึ่งในทุกๆวันจะมีคนที่ เรียกว่าทำคุณสมบัติเป็นซิลเวอร์ได้ต่อเนื่องในทุกๆวันเลยนะครับฉะนั้น 15,000 คน อาจจะ จบ ในเวลาไม่นานนี้นะครับฉะนั้นอยากให้เพื่อนตัดสินใจครับอยากได้รายได้ทุกเดือนที่ เสมือนบำนาญแบบนี้ รีบตัดสินใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้ข้อมูลและรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ และจะหมดเขตนะครับในการทำคุณสมบัติถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 63 นี้เท่านั้นนะครับก็อีกประมาณ 2 เดือนนะครับไม่เต็มด้วยนะครับ และ ที่สำคัญนะครับคือ ถ้าสามารถเป็นซิลเวอร์ได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะได้รับรายได้เพิ่มอีกนะครับ พิเศษสุดๆเลยนะครับอีก นะครับจากปกติซิลเวอร์ปกติจะได้รับ รายได้นะครับเพียง 10 ชั้นนะครับจากการซื้อซ้ำของสมาชิกใต้องค์กรนะครับแต่ถ้าเป็น ตำแหน่งซิลเวอร์ได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้คือสิ้นเดือนนี้แหละครับจะได้เพิ่มอีก 10 ชั้นเป็น 20 ชั้นเลยนะครับนี่คือความอีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่ซิลเวอร์จะได้รับนะครับฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอนครับ เรามาดูกันต่อครับว่าแล้วเราจะทำยังไงถึงจะขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่า ซิลเวอร์ ครับ อันดับแรกเลยครับเราจะใช้สูตรการทำงานอินดีมซึ่งเป็นสูตรเดียวนะครับใช้ในธุรกิจอินดีมและ การทำงานทั่วไปเลยนะครับมีเพียงสูตรเดียวเขาเรียกว่าสูตร1 2 3นะครับ สูตร1 2 3 1ก็คือการเริ่มนะครับเริ่มก็คือการสมัครเข้ามานะครับแล้วเลือกขนาดธุรกิจ ตอนนี้สมัครฟรีนะครับแล้วสมัครเข้ามาปุ๊บก็เลือกขนาดธุรกิจที่ต้องการได้เลยแต่ในเคสนี้สำหรับการทำคุณสมบัติเพื่อขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์ จะให้สิทธิ์เฉพาะนักธุรกิจไซส์ L เท่านั้นนะครับ เรา พอทำตามสูตรนี้คือการเริ่มแล้วก็เลือกขนาดธุรกิจเข้ามาคือไซส์ L นะครับ ถัดไปครับคือการทำนะครับทำก็คือการไป บอกต่อเพื่อน2คนนี่แหละครับ2คนเท่านั้นนะครับ ให้เห็นโอกาสนะครับในการสร้างรายได้จากธุรกิจอินดีมก็ตามหรือจะจากเว็บไซต์อื่นก็ตามนะครับ และที่สำคัญการเป็นตำแหน่งซิลเวอร์ ก็พิเศษสุดๆนะครับฉะนั้นเมื่อเราไปบอกต่อเพื่อน2คนและเพื่อน2คนนั้นเขาก็เห็นด้วยกับเรานะครับอยากจะเป็นซิลเวอร์เพื่อไปรับรายได้ทุกเดือนแบบนี้ ก็มีเพื่อนสนใจสมัครเข้ามาครับก็ ตรงนี้เราก็จะมีรายได้ด้วยนะครับ 4,000 บาทนะครับในชั้นนี้นะครับแนะนำ2คนเราได้ 4,000 บาทครับถัดไปครับคือการตามเราก็ไปบอกเพื่อน2คนที่เราแนะนำมาในช่วงแรกนี่แหละครับ ให้เขาทำสูตรเดียวกับเราครับก็คือการเริ่มทำตามไปบอกต่อ2คนแบบเราเนี่ยแหละครับฉะนั้นเมื่อคนซ้ายบอกต่อได้2คน คนขวาบอกต่อได้2คนในชั้นนี้เราจะมีรายได้เกิดขึ้นกับเราอีกนะครับ 8,000 บาท เราก็ขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์แล้วนะครับเห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับกับการขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์ ทั้งหมด7รหัสครับรวมตัวเรา 1รหัสนะครับแล้วก็นับลงไปอีกทั้งหมด6รหัสครับ เข้ามาใน นักธุรกิจไซส์ L เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็ครบ7รหัสนะครับเราก็ขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์แล้วก็จะมีรายได้รวมจากการทำคุณสมบัติในครั้งนี้เฉพาะการทำคุณสมบัติตรงนี้นะครับจะมีรายได้ถึง 12,000 บาทครับแล้วก็ยังได้รับในส่วนของ All Sale ด้วยนะครับอีก 5% นะครับเป็นส่วนแบ่งยอดขายแพ็กเกจในเดือนที่เราสามารถแนะนำ2คนที่สมัครเข้ามานะครับในเดือนเดียวกันได้นะครับ จะได้รับ All Sale ในข้อนี้ไปอีก 5% นะครับ เรียกว่ามีรายได้จากการทำคุณสมบัติแล้ว เมื่อขึ้นตำแหน่งได้จะไป รับรายได้ทุกเดือนทุกเดือนอีกครับคุ้มค่าสุดๆแล้วครับกับตำแหน่งที่เรียกว่าซิลเวอร์ตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นความสำคัญแล้วก็เห็นโอกาสนะครับว่า ถ้าเรายังพึ่งพารายได้จากช่องทางเดียว เมื่อเราเจอวิกฤตอีกหรือ มีอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเหตุการณ์ มากระทบให้ทำให้เราไม่สามารถจะทำงานต่อได้นะครับ นั่นหมายถึงรายได้จากงานหลักของเรามันก็ไม่มีครับ แล้วเงินสะสมที่เรามีอยู่ในตอนนี้มันเพียงพอทำให้เรา เลี้ยงชีวิตเราไปได้นานแค่ไหนครับ หรืออาจจะไม่ใช่วิกฤตหรืออาจจะเป็น มีเหตุจำเป็นนะครับที่ทำให้เราจะต้องเข้าไปรักษาตัวนะครับในโรงพยาบาล เงินสะสมตอนนี้เพียงพอหรือยังครับ และเงินสะสมที่เรามีอยู่มันสามารถจะ ฟื้นฟูร่างกายเราให้กลับมาเหมือนเดิมและดำรงชีวิตอยู่ได้หรือสามารถทำให้เรากลับมาทำงานได้ตามปกติไหมครับ ถ้าไม่ รายได้จะทำยังไงครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีรายได้ จากตำแหน่งซิลเวอร์รองรับอยู่ในทุกๆเดือน นั่นหมายถึงว่าเพื่อนๆก็ เรียกว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องของ การขาดรายได้นะครับเพราะจะได้รับทุกเดือนทุกเดือน แบบไม่ต้องไป เรียกว่า ทำงานหนักเหมือนเดิมนะครับฉะนั้น เห็นโอกาสแบบนี้ครับอย่ารีบนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับรับเพียง 15,000 รหัสแล้วก็หมดเขตการทำคุณสมบัติ เพียงถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่นานฉะนั้นถ้าคิดว่า มันสำคัญมันดีจริงๆรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยครับเพราะว่าเวลาไม่คอยใครนะครับและเราก็ไม่รู้ครับว่าวิกฤตหรือเหตุการณ์อะไรต่างๆมันจะเข้ามาหาเรามากระทบกับการทำงานของเราการหารายได้ของเรา เมื่อไหร่นะครับฉะนั้นการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับและที่สำคัญคือเราจะได้รับรายได้นี้ไปทุกเดือนแม้มีวิกฤตอะไรก็ตามเข้ามานะครับเราก็ยังมีรายได้ในช่องทางนี้เป็น ตัวยืนให้กับเราครับว่าเรา มีรายได้เข้ามาบัญชีทุกเดือนแน่นอนครับจาก ตำแหน่งที่เรียกว่าซิลเวอร์นี้นะครับ อย่างกรณีเมื่อกี้นะครับต้องแนะนำนะครับมีการแนะนำออกไปนะครับจากเราแนะนำออกไป2คนแล้วก็เพื่อน2คนนั้นไปแนะนำต่ออีก2คนนะครับทั้งหมดก็คือ7รหัสตามรูปแบบใน มุมบนด้านขวามือนะครับ เป็นรูปแบบ เขาเรียกว่า มาตรฐานของการขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์นะครับคือมีทั้งหมด7รหัสรวมตัวเราด้วยเป็นนักธุรกิจไซส์ L ทั้งหมดนะครับ แต่ก็มี เรียกว่าการรองรับอีกแบบหนึ่งนะครับโดยสมมุติว่า เราสมัครเข้ามาแล้วนะครับแนะนำเพื่อนได้2คน แต่หลังจากนั้นก็เงียบนะครับ ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นฉะนั้นด้วย การจำกัดในเรื่องของเวลาและจำนวนรับนะครับเราจึงอยากจะขึ้นตำแหน่งซิลเวอร์ให้ได้นะครับก็สามารถจะ ซื้อแพ็กเกจได้นะครับเป็น เรียกว่าซิลเวอร์แพ็กเกจนะครับตรงนี้เรียกว่าแพ็ค 4L นะครับเพราะว่าเรายังขาดอยู่ 4L ฉะนั้นเราสามารถจะ ซื้อแพ็ค 4L นี้ได้นะครับเพื่อให้ครบคุณสมบัติเป็นตำแหน่งซิลเวอร์ก็สามารถทำได้ตรงนี้นะครับโดยแพ็กเกจแบบประมาณนี้เนี่ยก็จะมีสินค้าให้นะครับเป็นเซตใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้เสียเงินฟรีนะครับมีความคุ้มค่าอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสินค้านวัตกรรมนะครับเป็นสินค้าที่ว่าใช้ เพียงครั้งเดียวก็จะเรียกว่าประทับใจในประสิทธิภาพและคุณภาพได้เลยนะครับ นี่คือแพ็ค 4L นะครับเพื่อไปเสริมทำให้เราสามารถขึ้นตำแหน่ง Silver ได้ทันทีนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือกรณีที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะครับสมมุติผ่านไปสัก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ตามนะครับแต่ก็ยังมีความเงียบอยู่นะครับไม่สามารถจะคือเราไม่สะดวกในการจะไปแนะนำคนนี่แหละครับทำให้เรายังไม่สามารถขึ้นตำแหน่ง Silver ได้ ทางอินดีมก็เรียกว่าเข้าใจในจุดนี้นะครับจึงได้เรียกว่าสร้างแพ็กเกจขึ้นมานะครับเพื่อสนับสนุนการขึ้นตำแหน่ง Silver นะครับอย่างกรณีที่เราสมัครเข้ามาแล้วนะครับมี ยังไม่คืบหน้าในการที่จะดำรงคุณสมบัติได้นะครับก็สามารถซื้อแพ็ค 6L ได้นะครับเรายังขาดอยู่ 6L ถึงจะครบคุณสมบัติเป็นตำแหน่ง Silver นะครับก็สามารถจะซื้อแพ็กเกจ 6L ได้นะครับจะขึ้นตำแหน่ง Silver ได้ทันทีเหมือนกันครับ และกรณีสุดท้ายครับกรณีที่เพื่อนๆมั่นใจแล้วว่า คุ้มค่าครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ ทำตำแหน่ง Silver นี้แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่ เรียกว่าตอบโจทย์ เรามากๆเลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมากนะครับ รอรับ รายได้ทุกเดือนทุกเดือนเข้าบัญชีนะครับแล้วยังโอนให้กับลูกหลานได้อีกแบบนี้มันพิเศษแล้ว จึงตัดสินใจสมัครทันทีก็ได้นะครับสมัคร 7L เลยนะครับเป็นเรียกว่าแพ็กเกจ Silver 7L นะครับตัดสินใจสมัครวันพรุ่งนี้ก็สามารถเป็นตำแหน่ง Silver ได้ภายในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ แพ็กเกจ L นี้ปกติราคาอยู่ 157,000 นะครับตอนนี้ก็ลดเหลือ 137,500 เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนครับเพราะว่าในจำนวนเงิน 137,500 บาทนี้ถามว่าถ้าเราไปลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ มันเสี่ยงไหมครับ แล้วเราจะได้รับ รายได้หรือเป็นกำไรกลับมา คุ้มกับการลงทุนไหมครับ ทั้งๆที่เราอาจจะยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปลงทุนอะไรนะครับ ในภาวะแบบนี้นะครับ ถ้าไปเปิด ก็ถือว่าเสี่ยงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเสี่ยงในเรื่องของ ขายได้ไม่ได้ หรือจะเสี่ยงในเรื่องของ ผลตอบแทนที่จะได้รับกลับคืนมามันคุ้มไหม ฉะนั้น การลงทุนเพื่อเป็นตำแหน่งซิลเวอร์ มันคุ้มแน่นอน